นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนะ เรื่อง อ่า เป็นกรองสแตนเลสนะฮะ เป็นกรองแต่งนะครับ ก็มาพูดกันถึงเรื่องนี้ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ อ่า ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นเร่งเดิมนะครับ พูดถึงเรื่องข้อดีของมันก่อนนะ ข้อดีของมันเนี่ยจะมีข้อดีอยู่ก็คือมันสามารถเปิดรับอากาศนะฮะ เปิดรับอากาศได้เต็มที่นะฮะ มากกว่า กรองซึ่งเป็นกรองเดิมนะครับ ยิ่งเราเปิดนะฮะ ถ้าเราใช้งานในเมืองเนี่ย อย่างเช่นถนนลาดยางเนี่ย ถนนดำเนี่ยนะ เราสามารถจะไม่ต้องใช้กรองตัวนี้เลยก็ได้นะฮะ ก็คือเป็นกรองแห้งนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีฝุ่นละอองถึงมีก็มีน้อยครับนะครับ ส่วนเรื่องข้อเสียเนี่ยก็คือเวลามีฝุ่นอะไรเข้ามาเนี่ย เพราะว่าการใช้รถในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันไม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางทีเราไปเจอทางฝุ่นทางอะไรโดยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย มันก็จะเป็นอันตรายนะฮะ เป็นอันตรายต่อเครื่อง เพราะว่าแหวนมันจะไปเร็วมากนะครับ อย่างเช่นคันเนี้ย ก็คือไม่ต้องถามเลยนะครับว่าทำไมมันแดงแบบเนี้ยนะ รถสีขาวน้ำเงินนะฮะ แต่ว่าทำไมมันแดงอย่างนี้ ก็ไม่ต้องสืบเลยครับนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูสภาพถนนนะครับ เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย อ่า จะมองกันไม่ค่อยชัดนะ มันเป็นทางลูกรังครับ <coughs> ซึ่งเขาได้ทำการขุดแล้วก็เกลี่ยถนนนะครับ เพื่อจะทำถนนลาดยาง ซึ่งหน้าร้านเนี่ย หน้าร้านของผมเนี่ยนะ มันก็เป็นถนนแบบเนี้ย ซึ่งอยู่ๆก็ผู้รับเหมาก็ทิ้งงานไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ อยู่ๆก็ทิ้งงานไปเลย มันก็ชาวบ้านเดือดร้อนกันทั่วนะฮะ โดยเฉพาะพวกรถที่ผมทำๆออกไปเนี่ย แดงหมดครับทุกคัน จะเข้ามาเป็นสีขาว สีน้ำเงิน สีชมพูอะไรก็แล้วแต่ครับ ขับออกไปเนี่ยแดงหมดครับ นะ ยังไงก็ถ้าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับถนนสายนี้นะฮะ ถนนบ้านห้วยจากนะฮะ ดำเนินการด่วนเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบมาก เนื่องจากฝุ่นละอองนะฮะ อ่ะ ไปนอกเรื่องซะแล้วนะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องรถต่อแล้วกันนะครับ เอ่อ ข้อดีของมันก็ได้บอกไปแล้วก็คือเปิดรับอากาศได้เต็มที่ แล้วก็ในยิ่ง ยิ่งในเวลารอบสูงๆเนี่ย ก็คือเวลาเราขับเนี่ย แรงลมที่ปะทะเข้ามาหา <coughs> หานะฮะ ที่แรงลมที่เข้ามาปะทะหาเนี่ย กับท่อกรองสแตนเลสแบบเนี้ย มันก็ยิ่งเราขับเร็วเท่าไหร่ ลมแรงๆที่เข้ามา ผ่านท่อกรองตัวเนี้ยยิ่งมีเยอะมากขึ้น แต่ในกรณีของรถที่ modify เรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์ แล้วก็ เปลี่ยนไปใช้เป็นหัวฉีดใหญ่นะฮะ เปลี่ยนไปใช้หัวฉีดใหญ่ นะครับ ก็คือยิ่งอากาศเข้ามากเท่าไหร่เนี่ย การจ่ายน้ำมันเนี่ยจะต้องเยอะขึ้น ถ้าไม่งั้นรถก็วิ่งไม่ออกเหมือนกันนะครับ นะครับ อ่ะ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดเยอะครับ เกี่ยวกับเรื่อง กรองสแตนเลสนะฮะ ท่อกรองสแตนเลสแบบนี้นะครับ เอ่อ พูดง่ายๆเลย ท่อกรองสแตนเลสเนี่ยผมไม่ได้ซื้อมาหรอกนะ เป็นงานไทยประดิษฐ์ล้วนๆครับ เป็นงานไทยประดิษฐ์ล้วนๆ ก็คือคอท่อสูตรนะครับ เก่าๆ ก็คือปลายท่อสูตรเก่าๆนะครับ ที่ผมได้ทำการตัดทิ้งนะครับ ก็คิดว่ามันก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันกับ ท่อกรองสแตนเลสของที่เขาขายกันทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าแถวที่ผมอยู่ไม่มีขายนะครับ มีขายแต่ว่า อันนี้ก็ไม่ได้ต้องการประหยัดงบอะไร แต่ว่า เรื่องของ การคิดค้นประดิษฐ์ สิ่งอื่นๆที่มันน่าจะนำมาใช้ได้นะครับ ก็เลยนำลองนำมาใช้ดู แต่จริงๆแล้วก็คันนี้ก็ มีหม้อกรองอะไรเรียบร้อย แต่ก็อยากจะลองทำให้ นะครับ ลองทำให้ดูนะครับ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องไปซื้อให้มันแพงๆ หกเจ็ดร้อย สี่ห้าร้อย นะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับคนที่เข้ามาก็ขอให้ดูจนจบนะครับ ว่า ทำไม เพราะอะไรนะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะตลกนะครับ ว่าทำไมรถช่างที่ช่างทำในช่องเนี้ย ทำไมช่องเนี้ยที่ทำรถออกมาทำไมมันรถมันสกปรกจังนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยครับ ไม่ต้องถาม เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้ก็คือ เป็นถนนลูกรังนะครับ ก็ถนนลูกรังเนื่องจากว่าเขายังทำถนนไม่เสร็จนะครับ ก็คือเขาทำงานคากันเอาไว้นะครับ ก็สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่ครับ ไม่มีส่วนไหนดีอะครับ นะ จากรถแต่งก็กลายเป็นรถ ทำนาทำสวนไปนะครับ ก็อยู่สภาพเนี้ย นะ อย่างที่เห็น นะครับ มีแต่ฝุ่น ฝุ่นจากทางที่เป็นทางลูกรังนะครับ อ่ะ ยังไงก็นอกเรื่องมาเยอะแล้วครับ ก็ฝากคลิปสั้นๆไว้คลิปนึงนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ เผื่อว่าจะมีอะไรมาอธิบายกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ